เอาสุกใส่ไปเนี่ยพี่ เอาหมวกก็มียัง ถอดหมวก
ใช้โทรศัพท์เจ้าใช้โทรศัพท์เจ้า
โทรศัพท์อยู่พูนครับอยู่พุ่น
อิหยังนึง
หมกมัน
ยังก็ กระโปรงมาหยัง
บ่เอาขวดไหม
กระโปรงมาหยัง
อะไรอย่าง
ขวดน้ำมันยัดเข้าไป
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาไปใส่คือเด้
ขวดน้ำขวดน้ำ
บ่เออ เอามึงเด้อพี่น้องเอา โอ้ยคักเลยบัดนี้ลงทุนอย่างคักเลยเอา ใส่ไปยาพี่คือบ่ใส่สินกับสินเน่ ฮะ มันมีสินเดี๋ยวข้อยจะเอาให้ เอากระโปรงเอากระโปรงไหม ฮะ ใส่ เอาสินเอาสินให้ไปพี่ก่อน เดี๋ยวเอากระโปรงกระโปรงก่อนเดี๋ยวไปยาพี่เดี๋ยวฮะ บ่เจ้านี่แม่ มีเดี๋ยวผมเอามาให้เอาขวดน้ำมาใส่นี่มึงนี่แน่นี่ เออ เอาใส่นี่จะหน่อย อยู่ใส่หน่อยเนาะ เจ้ามาพี่ มาพี่นะก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยว เฮ้ย บอกไปยังพริกเม็ดเดียว เดี๋ยว
มันบ่ใหญ่ดอก
มาใหญ่ดอกทำนั่นละคือแล้วเดี๋ยว เจ้ามาพี่ก่อน หากระโปรงให้ไปยังพริกก่อน ฮะ
โอ้ย
เอาอันกระโปรงมาให้ไปยังพริกเนี่ยก็เดี๋ยว
ข่อยบ่มี
เอามีสินบ่ ฮะ แท็กซี่บ่
แพ้เด้มาแพ้เอาแพ้ก็ได้แพ้ก็มา
เอาพาเข้ามาก็เดี๋ยว มาพี่ เอาพี่ก่อนอุ้ย เอาพาเข้ามาพาเข้ามาเท่าเอาพาเข้ามาเนี่ย ก็เดี๋ยว
มาใส่บ่มีดอก
เว้ยเนาะเล็บ
แพ้สิไปถามหาเจ้าก็บ่รู้
จีเอา บรรเลงบรรเลงเอ้ยบ้านี่พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาโอ้ยบ้านี่เด้อพี่น้องเอ้ยมามึงเด้อพวกซากเป็นไปแล้ว เป็นไปไงล่ะพี่น้องพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ โอ้ยโอ้ยจับดากอีกบ้านี่ โอ้ยคักแต่ว่าบ้านี่ เอา เจ้าเอาเวทีเอาเวทีนะเอาเวทียับเวทีไปพุ่นนะ บ่มันค่าสร้างค่าสร้าง เอาใช้โทรศัพท์ป้าเสียมนั่น
เอากะอีกจังได๋จังคู่กันทุกคนแบัดเวลานั่งก็สิบ่นั่งนำกันหมด
โอ้ไฮไลท์พิเศษนะครับมื้อนี้มอบความสุขความสุขคืนความสุขให้ FC นะครับ อะไรงานตัวนะซื้อจะไหนพ่อซื้อจะไหนครับ ซื้อจะไหน
ตาพริกครับ
ตาพริก
ครับผม
อันนี้เด้นี่
ขอบคุณครับ
โอ้พอคุณนี่เด้
นี่พอเจ๊ครับ
พอเจ๊กโอ้
มันต้องเหลือหนึ่งที่หื้อ
เอาอันนี้นายซื้อจะไหน เวยดิวโอ้อันนี้คนนี้ล่ะ
อันนี้พ่อเสียมครับ
โอ้พ่อเสียมคือแตกต่างกับหมู่แท้นี่
โอ้ยจับเมื่อแม่แม่พี่ครับ
ฮะบอกความ เออโอ้ยบ่แรงก็ท่วมละพี่น้องเอ้ยจักสิคักบ่คักเด้อพี่น้องมื้อนี้
ออกอันนึงตัวเจ้ายืน
อิหยังนี่
เจ้าเป็นคนยืนบัดนี้มัน
เอาใส่อันโทรศัพท์เปิดเพลงให้แหน่
เขาบ่ทันให้นั่งนี่เขาจะให้ยืนหมดทุกคนนั่นแหละ
ฮะ เอาไม่เลิกเอา
เปิดเพลงเปิดเพลง
เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
เจ้าก็ยืนว่ะ
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้จ้าสิได้เล่นบ่ได้เล่น
ฮะเต้นก่อนบ่เอา
เต้นแล้วค่อยย่าง
เอาเออแม่นแม่น
แม่เต้นแล้วค่อยย่างสามรอบ
เออปรึกษากันปรึกษากัน
เต้นเต้นเต้นเดี๋ยวยับมากลางวงเลย
หลงงงบ่หลงหลงงงหลงงงบ่ลูกหลงงงเอา
คนอันคนนั่งกับ
เออ
ลูกค่ะคนนั่งกับยัน
ไอ้คนนั่งเลยนะ
ยันเก้าอี้
โอ้ยจอดเกือบคน
ลุกขึ้น stand up
เอาเลยพี่มัน
กองเชียร์ก็เยอะนะคะนี่ก็
สวัสดีครับผมเป็น
กองเชียร์นะคะอุ้มบุญมาเป็นกองเชียร์พี่หลุงก็มาค่ะ
ลงนะฮะแล้วลงลูกลง
นี่แม่แม่ก็
เออ
นะคะรอ
เต้นสามรอบแล้วค่อยนั่งเด้อเอาเปิดเพลง
เต้นรอบเก้าอี้ด้วยนะ
เต้นรอบเก้าอี้นี่แหละสามรอบ
เอาตอนนี้นะครับคนไหนอยากโหวตคะแนนนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่เด็กแก๊งก็โหวตมาเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับเฮ้ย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 จ้าโอ้ยจะมาห่าวคักเออห่าวคักยาวเขาเปิดเพลงให้อยู่
โอ้เจ้าจะยกสูงไหมมุกนะ
โอ้เจ็บหัวเหมือนกันเนาะ
เอาจะบลูทูธไป
แล้วบ่ถูก
เอาไปแล้วกันเลยละ
เขาก็ลูกหมดทุกคนนั่นล่ะเขาไม่ได้ให้นั่งดอก
ลุกขึ้นลุกขึ้นมา
เพลงมาตั้ง
เสียงได้เลย
คนจองเก้าอี้ไว้หายกับมีค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่ได้ยินอยู่
เอาใจเย็นนะครับพี่น้อง
เอาลูกลูกเตรียมพร้อมว่ะ
ไปเล่นน้ำนี่
พ่อนี่ซ่า
ต้องถอดเคสออก แจ็คมันหลวม ถอดเคสออกก่อน
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมค่ะ
นี่เนี่ยเนี่ยเทนเดอร์เทนเดอร์เทนเดอร์
ห้ามใกล้เก้าอี้เด้อเพิ่นว่า
เพิ่งเทนเทน
ลงออกมาแม่ลง อุ้ยชั่วโมงหนึงล่ะสิได้เต้นบ่นี่สิได้ล่ำสิได้ร้องบ่นี่
บ่เทนไหนนี่เทนไหนนี่
หมุนแล้วนั่นนี่ที่เพิ่นน่ะหมุนแล้ว
คนเปิดเพลงก็เปิดบ่ได้จักเทียโทรศัพท์ข่อย
ก็อยากเล่นแต่บอล
โอ้ยบ่หวานเลย
ถ้าเอาเสียงพิณนี่ได้บ่
ได้
พิณก็ติดลิขสิทธิ์บ่พิณนี่
บ่
พิณติดอยู่ติ
กับพิมพ์ไปบอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์แต่
กับ
บ่ดนตรีแห่
หายาดมหายาดมมาเผื่อคุณตาพี่ด้วยเพิ่นว่า
ดนตรีแห่
เออนี่บ่มีลิขสิทธิ์เออนี่
พวกเขาวะ
คือบ่เข้า
Mode, FM mode, Bluetooth mode,
จักว่า
Connected.
มันเป็นอย่าง
Mode.
เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ยชับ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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  หลงไปด้วยนะครับหลงไปด้วยนะครับหลงก็ไปนะครับร่วมกิจกรรมด้วยหลงนะครับ หลง เอ้าเอ้า เฮ้ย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 หลงงงนะครับหลงงงเฮ้ย เอา โอ้ เอาอีกเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนขาเงา ว่าโอ้ยจอบป้อนเด้อนี่จอบป้อน สังเกตคนนี้นะคะ
อาจารย์เอ็มอาจารย์เอ็มอาจารย์เอ็มเข้าไปอาจารย์เอ็ม อาจารย์เอ็มเข้ามาอาจารย์เอ็ม อาจารย์เอ็มอาจารย์เอ็ม
นั่งสอง เอาเก้าอี้ออกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง
เอาคันเขาปิดเพลงมาให้นั่งเลย
เอา
ปิดเพลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหลือจะคน
เอาสู้เขาสู้เขาสู้เขา เฮ้ย เฮ้ย
ก็เกมมือติดแล้วค่ะ บังพญายพิษได้ค่ะคุณเลย นั่งซ้อนกันแล้วคุณนั่งซ้อนกันแล้ว เอาออกแค่นึง เหลือสองแล้วนะคะเหลือสองแล้ว
ลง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  มานี่ลงลงลง ลงมานี่ลง เออลงลง ลงเล่นกับเขาไหมลงลูก ลงไปไง ฮะ เอ้ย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 ลงลงทำไมมานอนอย่างนี้ลูก เร็วเร็วเร็วเขาเล่นอะไรกันลูกเร็วลูกลูก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อาจารย์เอ็มเข้าไป เอาสามแล้วบ่
คนกำลัง
อาจารย์ เฮ้ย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 ชอบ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 .